สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เหมือนเช่นเคยค่ะ เราเรียนรู้กันเรื่องของพอเพียงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะวันพฤหัสแล้วค่ะเด็กๆ ก็มาเจอกับคุณครูแพรนะคะ วันนี้คุณครูแพรมีสาระความรู้มาฝากเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ผมให้ดีกว่า จะได้สวยๆ ทาแป้งดีกว่า เยอะเลย เทออกมาเยอะๆเลย โอ้ ทาแป้ง ทาแป้ง เฮ้ย ไม่ขาวเลย ทาอีก ทาอีก เฮ้ย ไม่ขาวเลย อืม เทออกมาเยอะๆ เทออกมาเยอะๆเลย อ้าว น้องแพรทำอะไรอ่ะลูก ทำไมเทแป้งเยอะมากมายขนาดนี้ ทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะ เพราะเป็นการที่เราใช้ของอย่างฟุ่มเฟือย ไม่ได้การและไม่ได้การและ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะพาน้องแพรกับเด็กๆคนเก่งไปดูกันเลยดีกว่า ว่าวิธีการง่ายๆในการที่เราจะประหยัด พลังงานและใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่าทำกันยังไง ไปกันเลย
สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสมหญิงจะพาเด็กๆไปรู้จักและรู้วิธีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด เด็กๆคนเก่งของคุณครูสมหญิงพร้อมกันหรือยังจ๊ะที่จะไปเรียนรู้วิธีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ว้าวว้าวว้าวถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปดูขั้นตอนที่แสนง่ายที่เด็กๆสามารถจะใช้ทรัพยากรได้อย่างประหยัดกันเลยดีกว่า การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนกันเลย อย่างแรกเลยเด็กๆคนเก่งจะต้องรู้จักคำว่าทรัพยากรก่อน ทรัพยากรก็คือสิ่งของที่ใช้ไปแล้วหมดไป หรือสิ่งที่ใช้แล้วสูญสิ้นไป ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำๆได้ ยกตัวอย่างเลย อย่างเช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แป้ง สบู่ แชมพู ครีมนวด สิ่งของเหล่านี้บ้านเด็กๆคนไหนมียกมือให้คุณครูสมหญิงดูหน่อยสิจ๊ะ โอ้โห เชื่อได้เลยว่าบ้านของทุกคนมี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้ทรัพยากรเหล่านั้นมันหมดไปง่ายๆและใช้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดล่ะ ใครตอบครูสมหญิงได้บ้างจ๊ะ เด็กๆก็จะต้องใช้อย่างประหยัดนั่นเอง และรู้จักคุณค่าของสิ่งของ ไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยนั่นเองยังไงล่ะจ๊ะ อย่างเช่นแป้ง เด็กๆก็ควรที่จะค่อยๆทาแป้ง ไม่ควรทาแป้งหรือบีบแป้งออกมาเยอะจนเกินไป ถ้าบีบออกมาเยอะจนเกินไป ก็จะทำให้ สิ่งของหรือทรัพยากรเหล่านั้นหมดลงไปได้ง่ายนั่นเอง เดี๋ยววันนี้คุณครูสมหญิงพาเด็กๆไปดูตัวอย่างครอบครัวที่รู้จักใช้และช่วยรักษาสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอย่างประหยัดและรู้คุณค่า เราจะพาไปดูครอบครัวของน้องตุ๊กติ๊กกัน เอ ว่าแต่ครอบครัวของน้องตุ๊กติ๊กจะเหมือนหรือแตกต่างกับครอบครัวของเด็กๆยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปดูตัวอย่างการใช้ชีวิตอย่างประหยัดและรู้คุณค่าของครอบครัวน้องตุ๊กติ๊กกันดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆตุ๊กติ๊กเองค่ะ ครอบครัวของเราจะรับประทานอาหารให้หมดจานในทุกๆมื้อ เวลาคุณแม่ทำอาหารมาให้ เราก็จะทานอาหารจนหมดจานทุกคน ถือเป็นการรักษาทรัพยากรอย่างหนึ่ง และอีกตัวอย่างหนึ่งที่ตุ๊กติ๊กชอบมากที่สุดเลย คือเวลาที่เสื้อผ้าของคนในบ้านขาด คุณแม่ก็จะรับบทเป็นช่างซ่อมเสื้อผ้าค่ะ บ้านเราจะไม่เอาเสื้อผ้าไปทิ้ง หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ คุณพ่อหรือคุณแม่ก็จะซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ตุกติ๊กทุกครั้ง เหมือนกับเราได้ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและมีประโยชน์ ตุกติ๊กชอบที่สุดเลยค่ะ ที่ได้เสื้อผ้าแบบใหม่ โดยไม่ต้องไปซื้อ หรือเอาเสื้อผ้าไปทิ้ง เพราะด้วยฝีมือการซ่อมแซมของคุณแม่นั่นเองค่ะ ส่วนคุณครูสมหญิงนะจ๊ะ เวลาที่คุณครู สอนหนังสือเสร็จ ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่บ้าน คุณครูสมหญิงก็จะปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อเลิกใช้ทันทีเลยจ้ะเด็กๆ เพราะเป็นการประหยัดพลังงานแล้วที่สำคัญประหยัดค่าไฟที่บ้านและที่โรงเรียนอีกด้วย บ้านของเด็กๆคนไหนทำเหมือนคุณครูสมหญิงบ้างจ๊ะ ไปดูตัวอย่างจากหลายๆที่กันมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของเด็กดีเมื่ออยู่โรงเรียน ว่าเวลาที่เราอยู่โรงเรียน เราจะใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างประหยัดและรู้คุณค่ายังไงบ้าง นี่เลยค่ะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆนั่งอยู่บนโต๊ะเรียน เด็กๆจะต้องห้ามขีดเขียนโต๊ะเรียนและเก้าอี้เด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าทำพฤติกรรมแบบนี้แสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักใช้ของและไม่รักษาสิ่งของเครื่องใช้ เพราะว่าสิ่งของเครื่องใช้โต๊ะเรียนและเก้าอี้ที่อยู่โรงเรียนเป็นสิ่งของของทางโรงเรียน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรักษาและดูแลสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในโรงเรียนทุกชิ้นห้ามทำลายนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะเด็กคนเก่งก็ต้องรู้จักประหยัดน้ำประหยัดไฟ เมื่อเวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนแล้วเจอน้ำเปิดทิ้งไว้หรืออยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ลืมปิดน้ำ เด็กๆก็สามารถที่จะปิดน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนก็สามารถทำได้เช่นกัน เห็นไหมคะเด็กๆ การรักษาสิ่งของเครื่องใช้และการใช้อย่างรู้คุณค่า เด็กๆสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยเลย เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ลองทำดู
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ในเรื่องของการใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่า เด็กๆไปดูมาแล้วคิดว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้ไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่เปิดไฟทิ้งไว้ หรือเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เด็กๆต้องรีบเดินเข้าไปปิดทันทีนะคะ เพื่อที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดพลังงานนะคะ รวมไปถึงการใช้แป้งและใช้ ยาสีฟันนะคะ เราก็ควรจะใช้แต่พอดี ไม่บีบมากเกินไป หรือไม่เทแป้งมากเกินไปจนเกินความจำเป็นนะคะเด็กๆเอาละค่ะ ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ครูแพรจะชวนเด็กๆไปประดิษฐ์สิ่งของเพื่อความพอเพียงกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย
อย่างที่บอกนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาทำของใช้นะคะจากเศษวัสดุเหลือใช้กันค่ะเด็กๆบ้านใครนะคะที่คุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆทานน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำเปล่านะคะเด็กๆแล้วเหลือฝาแบบนี้เอาไว้นะคะอย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาดนะคะวันนี้เราจะมาทำที่แขวนแปรงสีฟันจากฝาขวดน้ำพลาสติกกันแบบนี้ค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีคัตเตอร์ค่ะเด็กๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคือฝาขวดน้ำนะคะที่เราจะมาทำเป็น ตัวแขวนแปรงนะคะแล้วก็แผ่นเหลืองๆแบบนี้คือฟิวเจอร์บอร์ดนะคะเด็กๆหรือถ้าบ้านของเด็กๆไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้อาจจะใช้เป็นกระดาษอัดแข็งนะคะหรือกระดาษลังนะคะแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกกันน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความคงทนแล้วก็จะเป็นกันแล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้คือกาวร้อนนะคะหรือถ้าไม่มีกาวร้อนบ้านเด็กๆมีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวได้นะคะแล้วครูแพรก็จะมีสติกเกอร์นะคะน่ารักน่ารักมาตกแต่งค่ะ
เด็กๆอยากจะไปทำกันหรือยังคะ ถ้าอยากจะไปทำแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นแรกนะคะเราจะนำฟิวเจอร์บอร์ดนะคะมาตัดนะคะเป็นความยาวครูแพรก็จะกะเอานะคะให้ความยาวความกว้างนะคะประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะหรืออาจจะกว้างกว่านี้ก็ได้หรือวัดตามขนาดของฝาขวดที่เรามีนะคะเอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำฝาขวดน้ำนี่เลยนะคะมาวางไว้ที่ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะเด็กๆอ่ะขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องช่วยเด็กๆเด็กๆอาจจะ เป็นคนที่ส่งอุปกรณ์ให้คุณแม่นะคะหรือคุณพ่อนะคะเอาวางแบบนี้ แล้วเราก็ทากาวค่ะ ทากาวเลย กาวลงไปนะคะ เทกาวไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อความ หนาแน่นนะคะ แพรจะใช้เป็นกาวร้อนนะคะเด็กๆอ่า กาวก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะครูแพรจะเอาแปรงเก่าอันนี้เป็นแปรงเก่านะคะที่ไม่ใช้แล้วนะคะเอามาวัด ขนาดก่อนนะคะให้พอดีนะคะเพื่อเราจะได้วางฝาที่สองนะคะลงไปวัดให้ พอดีเลยนะคะเวลาเราเอาแปรงเสียบไปมันจะได้ไม่ตกนะคะ อ่าแบบนี้ ถ้าได้พอดีแล้วก็ทากาวนะคะ ทากาวลงไปได้เลย ทากาวเลยค่ะ กะไว้นะคะเพื่อความแม่นยำค่ะ แล้วก็ฝาขวดมาวางเลย อ่า ฝาน้ำมาวางได้เลยนะคะ แบบนี้ ที่แขวนแปรงหนึ่งอันแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำอีกค่ะโดยใช้แปรงนะคะแปรงสีฟันอันเก่านะคะเอามาวัดเหมือนเดิม แล้วก็เอาฝามาวางแล้วก็ทากาวค่ะทากาวเลย ทิ้งไว้ให้กาวแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะขั้นตอนการวัดระยะห่างนะคะของแปรงกับฝาเนี่ยสำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราวางห่างเกินไปเวลาเราเอาไปแขวนเนี่ยมันก็จะตกนะคะแต่ถ้าเราวางแต่ถ้าเกิดว่าเราวางพอดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะแปรงก็สามารถที่จะอยู่ติดกับฝาได้นะคะแล้วเราก็ทำอันต่อไปกันเลยแบบเดิมค่ะ ครูแพรจะทำสัก ให้แขวนแปรงได้ อ่าสี่แปรงนะคะอ่า ก็จะทำอันต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลย ทาบนะคะแล้วก็วางฝาทากาวค่ะกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดส่วนที่เหลือกันนะคะ ส่วนเกินของฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วนะคะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายครูแพรก็จะเอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่ครูแพรมีนะคะแปะเพื่อความน่ารักนะคะ แปะตกแต่งฝาของเรานะคะอ่า ว้าว เด็กๆมีสติกเกอร์แบบไหนที่บ้านก็ นำมาแปะได้นะคะ น่ารักมากเลย อาจจะหาสติกเกอร์เล็กๆนะคะ ที่มีที่บ้านนะคะเด็กๆ อ่า แพรก็จะแปะไปที่ฝาค่ะ คิ้วขึ้นมาเลยไหมคะ มุ้งมิ้งขึ้นมาเลย เย้ เสร็จแล้วค่ะ ที่แขวนแปรงจาก ฝาขวดน้ำของคุณครูแพร เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้ครูแพรก็ได้เอาแปรงนะคะ มาแขวนไว้ที่ผนังห้องน้ำแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าฝาขวดน้ำที่เราไม่ได้ใช้นะคะ สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ เป็นที่แขวนแปรงแบบนี้สวยๆได้เลยนะคะ เด็กๆลองไปทำตามกันดูแล้วส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ว้าว ที่แขวนแปรงอันนี้นะคะ นอกจากจะสวยงามและได้ประโยชน์แล้ว ยังใช้สิ่งของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ อย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูในแต่ละห้องในกลุ่มไลน์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันค่ะเด็กๆ ครูแพรนะคะ มีการบ้านง่ายๆ มาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ก็คือ อยากให้เด็กๆถ่ายรูปของตัวเองในการประหยัดสิ่งของเครื่องใช้มาค่ะ หรืออาจจะถ่ายรูปตอนที่ตัวเองประหยัดน้ำประหยัดไฟที่บ้านนะคะ มาอวดคุณครูในกลุ่มไลน์กันด้วยนะคะ เด็กๆ คุณครูรอดูรูปภาพเด็กๆคนเก่งอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ วันพรุ่งนี้จะเจอกับคุณครูคนไหนติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย